หากลงแผ่นทองหรือตะกรุดแล้ว แช่ในน้ำมันงา ปลุกเสกตามกำลังวัน เป็นคงกระพัน กันเขี้ยวงา หากลงเป็นยันต์ปราสาท มีคุณทางโชคลาภ ค้าขายดี ลงเพื่อกันไฟ กันสายฟ้า หรือกันอุบัติภัยก็ได้ ผู้ใดภาวนาทุกวัน อย่าให้ขาด เป็นเวลา 3 เดือน จะทรงภูมิปัญญามาก บทพระคาถาว่าดังนี้ เวทาสากุ กุสาทาเว ทายะสาตะ ตะสายะทา สาสาธิกุ กุทิสาสา กุตะกุภู ภูกุตะกุ